ค่ะสวัสดีนะคะ วันนี้พบกับพังน้องอาย Channel นะวันนี้ก็กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญใจดีนะคะ
ก่อนน้องอายเดี๋ยวก่อน
น้องอายขอบคุณจ้าเขาเร็ว
จ้ากันเร็วดีคุณแม่ก่อนขอบคุณคุณแม่มะนาวก่อน จ้าสวยก่อนจ้า
สวยสวย
สวยก่อนจ้าจ้าสวยก่อน
<laughs>
น้องหายเว้ย
ค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่มะนาวนะคะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณคุณแม่มะนาวมากนะครับผมขอบคุณครับผม
ค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่มะนาวมากๆเลยนะ
อายเดี๋ยวก่อนจ้าก่อนสิเร็ว
ที่เมตตาแตงโม3
มานะครับ
ถุงแล้วก็มันแก้ว1 ถุงนะคะ
จ้าครับ จ้าคนไหน
เออ
โป่ง
แก้วโป้ง
นะคนนั้นลุย
หืม
คนนั้นเนี่ย เดี๋ยวคนนั้นเราเดี๋ยว
<laughs> โอเค ค่ะกราบขอบพระคุณคุณแม่อีกครั้งนะคะ สาธุบุญในครั้งนี้ด้วยนะที่ได้มอบ
จ้าก่อนน้องไอายขอบคุณคุณแม่ก่อน โอ้ย เนาะเปล่าน้ำมนต์ให้ด้วย
ผลไม้นะคะ กับสาวสวยนะ
น้องไอายนี่ให้น้ำมนต์ให้พ่อทุกวันเลยนะ
<laughs>
จ้าสวยก่อนขอบคุณแม่ก่อน
สวยๆหน่อย ค่ะขอบคุณนะคะ
อีกทีก่อน
ก็ขอให้ผลบุญในครั้งนี้นะคะ
ดังๆด้วย
ย้อนกลับไปหาครอบครัวคุณแม่มะนาวร้อยเท่าพันเท่านะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ขากล้วยด้วยขากล้วยเนี่ยขากล้วยเนี่ย ขากล้วยขากล้วยสวยก่อนกล้วยสวย
โอ้ ยโอ้ยสวยเลย
อาปะอาปะ อาปะอาปะอาปะ
<laughs> แซ่บบอแซ่บบอ นี่นะคะ แตงโม3 ถุงมันแก้วถุงหนึ่งนะคะ
เป็นคนทาถ้าคนทา
<laughs> ให้กินแตงโมก่อนนะคะ
เยอะ
ทยอยป้อนนะคะ <laughs>
จ้าสวยก่อนจ้าก่อน โอ้จ้าไป ใจเย็นนะไง
เออ
ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวติดคอ
จ่ายจิ้มมือทุ่งที่ย่อง
มันก็อะไรเงินปลาหรอเนี่ย
มัน <laughs>
คืออ่าน ทำไปเว็บ ทำในวันนี้ บอก ไกลไหน เว็บ
ขอบคุณก่อนแล้ว ขอบคุณก่อนแล้วจ้าสวย
จ้าก่อนขอบคุณแม่ก่อน
ค่ะ
จ้าสวยๆก่อนจ้า สวยก่อน
กราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อนสมมติ ขอบคุณแม่มากนะครับผมขอบคุณครับผม ดูแลรักษาสุขภาพด้วยผมขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ขอให้พระครูประกรรมปกปักรักษาคุณแม่และครอบครัว เดินทางไปไหนก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดปีแล้วก็ตลอดไปขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ
จ้าสวยก่อนแล้วจ้าจ้าจ้า
ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพังน้องไอ Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ